เทศบาลเมืองชลบุรีได้มีการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองชลบุรีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต การป้องกันความเจ็บป่วย และความรู้ด้านอื่นๆที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต มีการนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง รวมทั้งเผยแพร่ให้สมาชิกภายในครอบครัวได้รับทราบเพื่อถือโอกาสเป็นการพบปะสังสรรค์และทำกิจกรรมร่วมกัน รวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจ และตระหนักถึงความมีคุณค่าของตนเองต่อสังคมโดยการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองชลบุรีนั้น จะจัดขึ้นทุกวันพุธที่ สาม ของเดือน ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยมีจำนวนผู้สูงอายุเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนและเมื่อวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากนางดลพรเนติฤทธิ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้มาบรรยายในหัวข้อของโรคที่ต้องระวังในฤดูฝน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี